อันนี้ลุงทำอะไรอยู่ ลุงทำอะไร
ก็ ทำไอ้ภาพพิมพ์ใช้โฟม ทำรูปปลา
ไหนโชว์หน่อยว่างานของลุง อันนี้ชิ้นที่สองใช่ไหม
สองชิ้นแรก
อันนี้ชิ้นแรกไหนโชว์ชิ้นแรกสิ อันนี้พิมพ์แล้วไหนต้นฉบับครับต้นฉบับ
พิมพ์แล้ว
ชอบไหมอ่ะกิจกรรมเนี้ย
ชอบก็สนุกดี
รู้สึกยังไงครับคืนความสุขให้ลุงว่าเนี่ย
<laughs> ดีชอบ
Sent inside forever, never seeing no one nice again, like you, Mama, you.